วงเนี้ยมันได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนักศึกษาเราผ่านตรงนั้นปั๊บไปเที่ยวกันเองค่ะนะคะไปเที่ยวกันเองมาเลเซีย บางคนเนี่ยจบแล้วนะคะ ไปเรียนต่อภาษาอังกฤษค่ะคือก็มีกิจกรรมต่อเนื่องนะคะพอเราจัดไปได้ 2-3 ปี ปรากฏว่าหลังๆนี่เด็กรู้หมดละไม่ต้องพูดมากเด็กเขาเร็วอะค่ะ ภาษานี่ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ เด็กที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะคะแล้วเราก็จะมีคัดเลือกอีกใครภาษาดีๆนะคะ เราก็จะให้เป็นคนไปกล่าวขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะยกย่องให้เกียรติเขามาก เราจะ train เป็นพิเศษเลยเด็กกลุ่มนี้นะคะ ปรากฏว่าเราโชคดี อันนี้ไม่ใช่โชคดีทุกวันนะคะ เราโชคดี ไปปีแรกเขาเลี้ยงเรา เราไป100 กว่าคนนะคะ มหาวิทยาลัยเขาเลี้ยงอาหารเที่ยงเรานะคะ เลี้ยง coffee break เรา แล้วแบบเลี้ยงแบบหรูมาก เพราะว่าหลังจากนั้นประมาณครึ่งปีนะคะ เขายกขบวนมาค่ะ เราก็ทำตอบสนองไป ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร แล้วเราก็เพิ่มกิจกรรม ก็มีแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะ พวกบุคลากรพวกอาจารย์ลงหมดค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ เราภาควิชานะคะ แล้วก็คณบดี ราวกระทบไม้ค่ะ คิดดูแล้วกันนะคะ โอ้โห ซ้อมกันเป็นอาทิตย์นะคะ กว่าจะได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดกิจกรรมเด็กเองเขาก็จะมีการแบบอะไรอะ interaction กัน หลังจากนั้นเนี่ยที่บอกอะค่ะจะยกขบวนมานะคะ 70 คน อันนี้จะรวมสายสนับสนุนด้วยนะคะ ก็เลยบอกว่ามันขึ้นอยู่กับตัว บุคลากรนะคะ
ขอบคุณครับที่อาจารย์แลกเปลี่ยนประสบการณ์จากการปฏิบัติงานนะครับของทมอนะครับตอนนี้คงจะขออนุญาตให้ท่านคุณหมอกำจรนะฮะทิ้งท้ายประเด็นที่อยากจะฝากไว้นะครับขอคำเรียนเชิญครับ
ครับ เมื่อสักครู่ที่ <coughs> ท่านรองอธิการ ที่ท่านผู้ช่วยอธิการเล่าให้ฟังนะฮะ ก็เหมือนที่ท่านพินิติ เปรยไว้ตั้งแต่แรกคือการสร้างสิ่งแวดล้อม environment ให้เหมาะสม ส่วนหนึ่งที่อาจารย์สมบัติคอมเมนต์แล้วก็เป็นปัญหาซึ่งผมได้คุยกับวิทยากรก่อนที่จะเข้า เวทีนี้ ก็คือเรื่องของ mindset ที่อาจารย์พูดคำว่าพี่เบิ้ม นั่นคือ mindset ของเด็กไทย เมื่อเป็นพี่เบิ้มแล้วฉันไม่ไปหาใครอ่ะ ฉันให้คนอื่นมาหา นี่คือ mindset ของผู้ใหญ่ที่ใส่ไปที่เด็ก นะ เด็กไทยชนะโอลิมปิกเด็กไทยเก่งชนะ robot เด็กไทยทั้งนั้นแล้วเรื่องอะไรเด็กไทยจะต้องไปดูงานที่พม่าทำไมต้องไปดูอินโดนีเซียทำไมต้องไปแลกเปลี่ยนเขาน่ะอยากมาเราแต่เราไม่อยากไปเขา เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่อาจจะต้องแก้ไขคือการแก้ mindset เด็กไทยวันนี้เหมือนนักศึกษาแพทย์ที่อาจารย์ประเวศเคยดำริไว้ อาจารย์ประเวศบอกว่านิสิตแพทย์นักศึกษาแพทย์เนี่ยฉลาดลึก แต่โง่กว้าง คือรู้อยู่เรื่องเดียว นะรู้ในสิ่งที่เรียนรู้เป็นลึกเลยรู้จนถึงขั้นเซลล์ถึงขั้นนาโนเลย แต่ ไม่รู้เลยนะว่านายกรัฐมนตรีชื่ออะไร ไม่รู้เลยนะว่าวันนี้มันสำคัญยังไง ไม่รู้เลยนะว่าประเทศเพื่อนบ้านเมืองจีนวันนี้เนี่ย น้ำป่าถล่ม เมืองเสฉวน ไม่รู้เลยนะว่าไฟช็อต iPad อันนี้อาจจะรู้นะเพราะว่าใช้ iPad กันทุกวัน iPod กัน iPhone กันทุกวัน อย่างนี้คือไม่ค่อยสนใจข้างนอกรอบข้าง อันนี้หายไปในเด็กไทยนะเพราะว่าไปสนใจเฉพาะเรื่องที่ตัวเองเรียน แล้วก็กลับมาที่ระบบการศึกษาลงคอนเทนต์เป็นหลัก ไม่ได้ลง การเรียนรู้รอบข้าง ลงเฉพาะคอนเทนต์เธอต้องรู้นี่ต้องรู้นี่ต้องรู้นี่แต่ไม่เคยให้ปล่อยให้เด็กไปสนใจรอบๆข้าง ไม่เคยถามว่าเธออยากรู้อะไร มีแต่บอกว่าเธอต้องรู้อะไร อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้ mindset ของเด็กเนี่ยรู้สึกแต่ว่าต้องเป็นคอนเทนต์คำถามหนึ่ง ที่เด็กจะถามอาจารย์เป็นประจำ ไปแล้วได้อะไร นะถ้าอาจารย์บอกไปอังกฤษสิ ไปแล้วได้อะไรที่จริงมันก็เหมือนกัน นะแต่บอกพอบอกให้ไปมาเลบอกไปแล้วได้อะไร ไปอินโดไปแล้วได้อะไรอันนี้คือคำถามประจำนะแต่ว่าผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยอาจจะต้องไม่ใช่เรื่องเดียวนะ mindset เป็นเรื่องหลักหนึ่ง ส่วน environment เป็นเรื่องที่สร้างได้แล้วก็น่าจะสร้างด้วยนะครับก็ฝากไปสุดท้ายเรื่องของอุดมศึกษาไทยใน9จังหวัดต่อไปเนี่ยผมก็เรียนฝากว่า สกอ.ตระหนักดีนะครับว่าทุก สถาบันอุดมศึกษาเนี่ยต้องเผชิญกับ ปัญหาอุปสรรคที่จะเข้ามาประดังในหลายเรื่อง แต่ว่าเนื่องจากสกอ.มองว่าอุดมศึกษานี่คือผู้ใหญ่ ท่านจะต้องคิดเอง นะเราก็จะให้ความสนับสนุนในส่วนที่ท่านร้องขอ ที่สามารถจะดำเนินการได้ นะเราจะช่วยสนับสนุนไม่ว่าเรื่องสหกิจศึกษาเรื่องของการทำวีซ่าเรื่องของ work permit ทั้งหลายเนี่ยก็พยายามดูให้ไม่ได้นิ่งนอนใจนะบางเรื่องก็ทำได้บางเรื่องก็ทำไม่ได้แต่ว่าก็ฝากไว้ว่าอนาคตของประเทศไทยเนี่ยอยู่ในมือท่านทุกคนไม่ได้อยู่ที่มือคนใดคนหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับครับผมและขออนุญาตสุดท้ายนะครับขอเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.พินิตินะครับทิ้งท้ายแก่ผู้ร่วมสัมมนาครับ
ขอครับขอบคุณครับ ก็อาจจะไม่เกี่ยวกับ อุดมศึกษาอย่าง ชัดเจนนักนะครับ ผมได้กราบเรียนไปตั้งแต่ต้นแล้วว่า ประเทศไทยเนี่ย เรามีช่องว่างเยอะ นะครับ พวกที่ได้เรียนจนถึงอุดมศึกษาเนี่ยผมคิดว่าคือคนที่ได้ มีโอกาส แล้วก็ออกไปทำงานต้องใช้คำนี้ครับว่าคงได้เปรียบสังคมแน่ นะครับ อยากจะฝากว่าทำยังไงนะครับคนไทยที่ยังไม่มีโอกาสเข้าถึง การศึกษา ระดับอุดมศึกษาหรือการศึกษาที่มีคุณภาพเนี่ย เราจะช่วยเขายังไงเพื่อที่จะยกระดับ ศักยภาพคนเหล่านั้นเนี่ย เพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ย สามารถแข่งขันในเวทีสากลได้ นะครับอันนี้ก็คงเป็น เราเองอาจจะไปแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้หรอกครับแต่ผมคิดว่าถ้าเราช่วยกันเนี่ย มันก็จะช่วยให้ประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพในเชิงการแข่งขันมากขึ้น ผมแน่ใจนะครับว่าท่านที่นั่งในที่นี้ทุกท่านเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นท่านที่มีโอกาส นะครับแล้วก็ ไม่เป็นฐานของสังคมแน่ นะครับ แต่คนไทยไม่น้อยครับ เขาไม่มีโอกาส นะครับเราจะช่วยเขากันยังไงนะครับ ก็คงต้องฝากตรงนี้ไว้ด้วยอุดมศึกษาต้องไม่ทิ้ง นะครับ ผู้ที่ด้อยโอกาส กว่าเรานะครับก็ขอไว้แค่นี้ครับ
ครับกราบขอบพระคุณครับครับผมสำหรับการเสวนาวันนี้นะครับในหัวข้อเรื่องมหาวิทยาลัยไทยกับจังหวะก้าวใหม่ของอาเซียนในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงนะครับเราได้มีการพูดคุยกันหลากหลายประเด็นมากนะครับผมคิดว่ามีเรื่องหลักๆที่วิทยากรทั้ง3ท่านช่วยกันชวนเรามองนะครับให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นี่เป็นโอกาสที่มหาวิทยาลัยนะครับในฐานะสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นขุมกำลังสำคัญของสังคมในการตั้งรับการเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งในส่วนที่เป็นทุนของคณาจารย์ที่เป็นทุนความรู้ที่จะช่วยให้ ประคับประคองสังคมไทยให้ก้าวผ่านในช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้นะฮะแล้วก็ยังรวมถึงทุนเครือข่ายต่างๆที่มหาวิทยาลัยมีอยู่ในการทำงานนะครับแล้วก็รวมถึงไฟเขียวเชิงนโยบายนะครับซึ่งปัจจุบันก็มีนโยบายหนุนเสริมทั้งจากส่วนกลางและก็ส่วนของมหาวิทยาลัยเองหลายประการนะฮะแต่โจทย์ที่สำคัญมากๆที่ชวนพวกเรามองก็คือเราคงต้องมามองถึงเป้าหมายใหม่ร่วมกันในการทำงานนะครับทั้งในส่วนของการขยายขีดความสามารถในศึกษานะฮะแล้วก็รวมถึงการมองนิยามความหมายของคุณภาพการศึกษาใหม่ว่าเราจะมองการทำงานของเราอย่างไรนะครับแล้วก็รวมถึงกระบวนการทำงานที่ต้องคิดนอกกรอบแล้วก็รวมถึงพลิกแพลงนะฮะเราจะเห็นตัวอย่างจากทางมอ.นะครับที่ได้ใช้แนวทางในการทำงานที่ปรับเปลี่ยนนะครับให้ตอบโจทย์ของท้องถิ่นได้นะครับแล้วก็คิดว่าโจทย์ใหญ่ที่รอพวกเราทุกคนอยู่ก็คือเราจะช่วยกันให้อุดมศึกษาเนี่ยตอบโจทย์ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้อย่างไรนะครับเพื่อที่จะรับมือกับภาวะคุกคามต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ได้นะครับในโอกาสนี้คิดว่าคงจะเป็นการเปิดประเด็นให้ทุกท่านได้กลับไปคิดต่อแล้วก็นำไปสู่การทำงานจริงของท่านในการทำงานของสถาบันนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทางศูนย์เอเชียศึกษาอาเซียนศึกษานะครับที่ได้จัดให้มีเวทีนี้ในการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับขออนุญาตส่งเวทีกลับให้ท่านพิธีกรนะครับขอบคุณครับ
ครับก่อนที่เราจะจบการเสวนากันในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเรียนเชิญท่านอาจารย์อรรถพลนะครับมอบของที่ระลึกให้กับวิทยากรของเราทุกท่านนะครับ เริ่มจากท่านแรกนะครับผมขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.พินิติรัตนานุกูลผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการรับของที่ระลึกครับ ท่านที่2นะครับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์กำจรตติยกวีครับท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาครับ และท่านสุดท้ายนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุภัตราเดวิสันผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ และขอเรียนเชิญทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับถ่ายภาพร่วมกันนะครับรวมถึงท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันทางด้านหน้านะครับขอเรียนเชิญครับ ในนามของศูนย์อาเซียนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับทั้งท่านวิทยากรนะครับแล้วก็ ท่านอาจารย์อรรถพลด้วยนะครับที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานกับศูนย์อาเซียนศึกษารวมทั้งท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้บรรยากาศเราอาจจะบางตานิดนึงแต่ว่าเรามีการถ่ายทอดสดนะครับออกไปทั่วโทรทัศน์ทั่วทั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรวมถึงในเว็บไซต์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยนะครับ กิจกรรมของเรายังมีอีก 4 วันนะครับวันนี้เราจัดเป็นวันที่3นะครับกิจกรรมจะจัดที่ศาลาพระเกี้ยวที่นี่ที่เดิมนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมแบ่งเป็น2ส่วนอย่างที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับอยู่ที่ศาลาพระเกี้ยวแห่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับจะมี การเสวนาในหัวข้อจับตาการเลือกตั้งกัมพูชานะครับที่ศูนย์แม่โขงศึกษานะครับโดยจะจัดที่ชั้น 4 อาคารประชาธิปกรำไพพรรณีห้องประชุมจุมพจน์พันทิพย์นะครับ ในวันที่ 19 นะครับก็จะแบ่งเป็น2หัวข้อนะครับโดยหัวข้อแรกนะครับท่านวิทยากรก็อยู่กับเราณที่นี้ด้วยนะครับท่านศาสตราจารย์ดร.สมบัตินะครับจากคณะวิทยาศาสตร์และการกีฬานะครับ ครับผมขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมรับประทานอาหารว่างนะครับซึ่งจะอยู่ทางด้านหลังบูธของ IDT นะครับขอเชิญทุกท่านร่วมรับประทานอาหารว่างร่วมกันนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ต่อนะครับในวันที่ 19 ก็ยังมีอีกหัวข้อหนึ่งนะครับเป็น International Conference นะครับในหัวข้อ Pursuing ASEAN Economic Growth and Sustainable Development นะครับวันที่ 20 นะครับจะมีเสวนานะครับในหัวข้อโลกเปลี่ยนคนเปลี่ยนพลเมืองอาเซียนในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงและในวันที่ 21 วันสุดท้ายนะครับจะมี 2 กิจกรรมคือ Meet and Greet with the ASEANer และอาเซียนทัศนาประสบการณ์นิสิตจุฬาในกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับทุกกิจกรรมจะจัดที่นี่ครับศาลาพระเกี้ยวยกเว้นวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับวันที่ 18 จับตาการเลือกตั้งกัมพูชาจะจัดที่ห้องประชุมชุมพจน์พันทิพย์นะครับชั้น 4 อาคารประชาธิปกรำไพพรรณีครับ ผมณัฐการคล้องใหญ่ครับเจ้าหน้าที่วิชาการศูนย์อาเซียนศึกษาในนามของศูนย์อาเซียนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ